นี่คือภาพสวยๆบางมุมของร้านนะครับ เดี๋ยวมารับชมคลิปเต็มๆของผมได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็มาแวะปั้มปตทแม่ริมนะครับ เติมน้ำมันนะครับ แล้วก็มาแวะ ร้านอเมซอนแม่ริมนะครับ เขาจัดแต่งสวนได้สวยงามนะครับ จะดูความสวยงามนะครับว่าสวยงามแค่ไหน ติดตามผมมาเลยนะครับ เราจะเข้าไปดูด้วยกันนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นทางเข้าร้านอเมซอนแม่ริมนะครับ ข้างหน้าร้านเขาก็จัดแต่งสวนได้อย่างสวยงามเลยนะครับ ทางด้านขวามือผมนะครับ ทางไปห้องน้ำของปั้มปตทนะครับ ข้างๆนี้นะครับ มีการจัดแต่ง น้ำตกนะครับ ได้ยินเสียงน้ำตกนี้ชัดเจนเลยนะครับ มีควันพวยพุ่งออกมานะครับ ดูสวยงามนะครับร่มรื่นนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง แอ่วดี Channel กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมครับ
ส่วนทางด้านซ้ายมือของผมนะครับ ก็มีการจัดแต่งสวนนะครับ มีขนาด กว้างเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกับผมนะครับ เขาจัดแบบเต็มพื้นที่เลยนะครับ อันนี้ก็มีน้ำพวยพุ่งออกมาตลอดนะครับ มีควันพวยพุ่งออกมานะครับ นะครับ สวยงามเลยนะครับ มองไปมองมานะครับ นึกว่าอยู่ร้าน ชมนะครับ นึกว่าอยู่ร้าน ไม้เฮือนหกศูนย์นะครับ แต่งสวนคล้ายๆกันนะครับ สวยงามดีนะครับ จัดแต่งสวนได้อย่างลงตัวเลยนะครับ ตรงนี้เป็นสวนด้านขวามือนะครับ ของร้านนะครับ อยู่ข้างๆร้านนะครับ เขาก็จัดแต่งได้อย่างสวยงามนะครับ อันนี้ภายในร้านนะครับ ผมยังไม่ได้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินวนไปข้างหน้าร้าน อเมซอน นะครับ ดูข้างหน้าร้านนะครับ เขาเอาต้นไม้นะครับ มอสเฟิร์นนะครับ แล้วก็ไม้ประดับนะครับ เอามาวางจัดเรียงกันได้อย่างสวยงามเลยนะครับ อันนี้เป็นป้ายหน้าร้านนะครับ อเมซอน แม่ริมนะครับ ดูเขาใช้ปูนนะครับ ที่เอามาทำเป็นหินนะครับ คล้ายหินมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาดูสวนข้างหน้าร้านอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูเมื่อไหร่ก็ยังดูสวยตลอดเลยนะครับ ตรงมุมนี้นะครับ สวยไหมครับทุกคน เดี๋ยวผมจะจบคลิปนี้นะครับ ด้วยภาพน้ำตกสวยๆนะครับ อ่า ข้างหน้าร้าน อเมซอน เลยนะครับ บ๊ายบาย